โคตรอร่อยเลยดูพี่อ้ำดิดูหน้าดิใช่เลยใช่เลย ฟันแตกหรือเปล่าฟันแตกหรือเปล่า
ขนมเหนียว
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับนี่อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่เลย เรามาพร้อมกับฝนแต่จะบอกว่าวันนี้ย่านที่เราจะมาชิมเนี่ยคือย่านนางเลิ้ง
จุดเริ่มต้นของเราของย่านนี้จะอยู่ที่ตลาดนะครับผมซึ่งมีชื่อว่าตลาด
ใช่เลย ต้องทง
ต้องธง
ในนี้จะมีอยู่หลายร้านอยู่ที่เราจะมารีวิวแต่เราไปที่ร้านแรกเลยอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้
ร้านแรกเลยคืออยู่ตรงนี้เป็นร้านขนม
เป็นขนมหวานนะ เป็นร้านขนมหวานชื่อว่าขนมไทยแม่สมจิตแม่สวัสดีค่ะ
แต่ แม่สวัสดีครับขนมไทยแม่ทำมากี่ปีแล้วครับ
57 ปี
57 ปี
แม่จ๋าอันนั้นคืออะไรอะจ๊ะ
อันนี้คือแบบถั่ว
แปะถั่ว
แปะถั่ว
ถั่วแปบไส้ถั่ว
แม่จ๋าหนูอยากรู้ว่าตอนเปิดมาอันนี้คือเมนูแรกเลยใช่ไหม
ก็ออกมาพร้อมๆกันหลายๆอย่าง
คือแม่สมจิตเนี่ยทำได้หลากหลายเมนูแล้วก็ออกมาหลายๆเมนูแต่อันนี้คือเมนูที่ดังมาก
แต่อันเนี้ย ดังมาก
กล่องเท่าไหร่ครับแม่40 บาทกล่องละ40 บาท
โอเคจ้ะวันนี้เดี๋ยวเราซื้อไปมีทั้งไส้เค็มแล้วก็ไส้หวาน
โอเค
เดี๋ยวหนูจะเอาไปชิมในรถนะแม่ว่าขนมแม่สมจิตเนี่ยจะเด็ด
หรือดอยนั่นเอง
ได้
เราได้ขนมไทยของเราแล้วนะ
ไปร้านต่อไป
จากร้านแม่สมจิตเราไปร้านถัดไปของเราเลยที่เป็นร้านสาคูโบราณ
อยู่ใกล้ๆเดินไปได้
อยู่ใกล้ๆอ่ะไป อะไร
สาคูไส้หมูแม่สะอิ้งค่ะ
อะไรมาขายเหรอไม่ซื้อเขาจะไม่ซื้อสิ
ไม่ร้านเขาปิดแล้วแต่ว่าหนูอะโทรสั่งไว้แล้วเขา
อันนี้ร้านอ๋อโทรสั่งไว้ร้านเขาปิดแล้วแม่สะอิ่งอยู่ไหม
ใช่ใช่เขาอยู่ ไม่อยู่
ไม่มีใครอยู่เลย
แม่สะอิ้งอะคือคุณยายแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเหมือนหลานเอามาขาย
อ๋
แม่คบกัน
อนี่เปิดมานานยังครับ
ร้าน
30 ถึง 40 กว่าปีค่ะ
มึงอยู่นางเลิ้งเหรอ
อ่ะขอบคุณจ้ะแม่ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแต่แม่เขาฝากบอกมาว่านี่รุ่นหลานแล้วไม่แน่ใจว่ามัน
โอเค
original ขนาดไหน
ก็เดี๋ยวเราไปกินดูสาคูนะ
แต่ว่าร้านถัดไปของเราคือจะไปด้านนี้ซึ่งเป็นร้านที่แปลกมากอันนี้ขนมไทยขนมไทย ไปญี่ปุ่น นี่ไงที่พี่กายบอกร้านเกี๊ยวซ่าตลาดนางเลิ้งนะชื่อไทยเจริญสวัสดีครับ ชื่อร้านนี่ชื่อเกี๊ยวซ่านางเลิ้งหรือว่าไทยเจริญครับ
จริงๆมันมีสองชื่อเลยครับพี่
มีสองชื่อ
ใช่ถ้าชื่อร้านผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นร้านขายเครื่องเขียนนะชื่อร้านไทยเจริญ
อ๋อ
แต่ตลาดเนี่ยมันก็เป็นชื่อตลาดเป็นชื่อสถานที่
อ๋อ
ก็เลยตั้งเป็นเกี๊ยวซ่า
ตลาดนางเลิ้ง
ได้เหมือนกันหรือว่าเป็นชื่อร้านไทยเจริญ
แต่ถ้าแบบเกี๊ยวซ่า นางเลิ้งก็คือมัน
ใช่มีร้านเดียว
มัน get เลย
ใช่
โอเคแล้วได้ข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยถ้าผมจะมาซื้อวันนี้กินวันนี้ไม่ได้ด้วยต้องโทรล่วงหน้า1 วัน
ไส้เนี้ยก็จะหมดก่อนก็ควรที่จะโทรมาก่อนว่าของมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนที่ต้องโทรล่วงหน้า1 วันเนี่ยคือเป็นราคาส่งเพราะเรามีขายส่งด้วยครับผม
อ๋อเราซื้อทั้งหมด3ชิ้นเพราะฉะนั้นได้ราคาส่งนะครับ เปิดมานานยังครับ
เปิดมาประมาณ10 ปีได้
เปิดมาประมาณ10 ปี
ในที่สุด เราก็ถึงอาณาจักรรถ และสถานที่รีวิว หลังจากที่เราได้มาทั้งหมด 5 ร้าน มาที่ร้านแรกก่อนดีกว่า เราต้องกินเกี๊ยวซ่าก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นของทอด เกี๊ยวเนี่ยนะเราโชคดีมากอย่างที่บอกคือเราโทรมาจองก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้กินทั้งหมดหลายไส้มาก
ใช่ มีปูอัดสาหร่ายไส้ยำสาหร่าย ไส้พะแนง
ไส้หมูคือไส้ basic จานหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 45 บาท
นี่นะแล้วเรามี dip แบบเป็นชีสด้วยแต่จริงๆอันนี้เป็น
ไม่เหรอ
dip เพิ่ม อันนี้เพิ่มมา15 บาท
หนูกินก่อนนะไส้หมู
2 ปีกว่าของการทำอร่อยเด็ด
งง อันนี้เราทิ้งไว้นานแล้วนะ แป้งยังกรอบถือว่าไม่ใช่แป้งนิ่ม
แป้งมันหนาแต่ไส้มันเยอะมันมีบางร้านที่แป้งหนาแต่ไส้น้อยมันสัดส่วนมันไม่พอดี
ไส้มันรสชาติเหมือนเกี๊ยวซ่าเลยรู้ป่ะเหมือนเกี๊ยวซ่าจีบัง แต่แป้งมันอะไม่เหมือนเพราะมันเป็นแป้งทอดกรอบแต่แป้งเขาอร่อยเว้ย
อันนี้อะไร
แฮมชีส
อ่ะแฮมชีสอ่ะแฮมชีสต้องจิ้มชีส
พี่กายเอาเลยแฮมชีสนะแต่หนูจะกิน
เดี๋ยวเราสิ
งั้นหนูกินอันนี้ ยำสาหร่ายแปลกไหม
แบบอร่อย มันเป็นเหมือนแบบเกี๊ยวซ่าไทยๆอ่ะนึกออกมา อร่อย
อืม
อุ้ยแฮมชีสคือแฮมเยอะมากอ่ะแล้วชีสก็แบบดีอ่ะ
ยำสาหร่ายมันคือสาหร่ายในซองอ่ะแหละฉีกแล้วก็มา เฉยๆอ่ะแต่แป้งเขาอร่อยไง
ขอชิมกัน
แต่แป้งเขาดี ลองพะแนงไหม
เออพะแนงก็แปลกอ่ะไม่เคยกินเกี๊ยวซ่าพะแนงเลย
อืม คือพะแนง
โอ้ กลิ่นพะแนงมาก กลิ่นพะแนงมาก
เขาทำพะแนงอร่อยนะ จะมากินด้วยกันมันไม่เข้ากันอะหรือว่าเราติดภาพเกี๊ยวซ่าป่ะ
เข้า
เอ้ยเหมือน
เหมือน
อย่าพูดหนูรู้
โรตี
เหมือนซาโมซ่า
เหมือนกินพะแนงกับแป้งโรตี
มัตตบะ มัตตบะเหรอแต่ยังไงหนูก็ว่าหมูอร่อยกว่าไส้เขาดีมาก
ข้าว เฮ้ยแนะนำเลยนะจริงๆนะไส้หมูอร่อยไส้พะแนงอร่อยถ้าทำไส้เขียวหวานนะมันคล้ายๆกับโรตีเขียวหวานนะน่าจะอร่อย
แจ๋วคือรู้เลยว่าทำไมเขาถึงขายส่งได้อะเพราะเขาอร่อยอร่อยจริงๆเลย
อร่อยจริง มีอันนึงที่มีความรู้สึกว่าธรรมดามากก็คือ
สาหร่าย
สาหร่ายยำสาหร่าย
สาหร่ายคือเฉยๆเลย ที่เหลือคือหนูชอบหมูที่สุดนะคะพี่หนูว่าพี่หมักรสชาติหมูข้างในดีมาก
เฮ้ยอันนี้เรายังไม่ชิม ปูอัดสาหร่ายยังไม่ได้ชิมเลย
ดีเอางี้ดีกว่า
อันนี้อร่อย
หนูว่าดีชอบอะไรที่สุด
ตอนนี้นะชอบที่สุดอันดับหนึ่งคือพะแนงอันดับสองคือปูอัดสาหร่ายอันดับสามคือหมู
หนูว่าอะไรก็ได้อะได้หมดทุกอย่างยกเว้นสาหร่ายเกี๊ยวซ่านางเลิ้งหรือว่าเกี๊ยวซ่าไทยเจริญ
อ้าว
บอกเลยว่าเด็ด
เด็ด เด็ดจริง ร้านต่อไปคือส.รุ่งโรจน์ส.รุ่งโรจน์เอาส.รุ่งโรจน์ส.รุ่งโรจน์จะเป็นเป็ด
อ่ะพี่กาย ดูดีอะ
ฮะไส้หรือกระเพาะกระเพาะเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะฮะ
อ๋อกระเพาะ บ้า
เขาบอกว่าเขาเป็นที่เดียวในประเทศไทย
มันยังไม่นะ
ที่มีกระเพาะเป็ด
คนอื่นไม่รู้ว่า
ในประเทศไทยไม่มีใครรู้เลยว่าเป็ดมีกระเพาะอันนี้คือ100 บาทนะคุณ ถ้าเป็นไส้เป็ด100 บาทคือได้ประมาณเท่านี้ น้อยมากนะ
เหมือนหนังไก่ที่ยังไม่ได้ทอดอะหน้าตา
อร่อยมากเลย
เหรอ
มีความนุ่มแล้วก็มีความเหมือนหนังไก่แต่เขาปรุงอร่อยมีข้าวร้อนๆนะกินกับข้าวนะ แม่เจ้าเมนูนี้นะ เด็ด เด็ดมาก นี่คือเป็ด เฮ้ยกินแปลกๆกินไม่เหมือนเป็ดพะโล้อ่ะโหแล้วน้ำดำๆแบบนี้มันต้องแบบเข้มข้นแน่เลย ฉ่ำนุ่ม หอม หวานกำลังดีเค็มกำลังได้
จานเนี้ย120
120ถือว่าไม่แพงนะสำหรับเป็ดนะเพราะเขาให้เยอะมากเลยอ่ะมัน
น้ำซุปมันเป็นยังไงอะ
พะโล้แล้วมันหอมเหมือนเขาเอาไปแบบเหมือนมันมีกลิ่นถ่านอ่ะ
โอ้โห
โคตรอร่อยเลยดูพี่อ้ำดิดูหน้าดิ
แบบข้าวร้อนๆนะ
โอ้โหใช่เลยใช่เลย เมนูนี้
มัน move on ไม่ได้หรือยังไง
120 บาทคือแบบเด็ด
สาคูทำไมสาคูเล็กขนาดนี้
สาคูหัวนมไง
สาคูหัวนม กล่องละ40 บาท
โอ้โห
อุ้ยแต่ดูดีมาก
ดูด้วยสายตาแล้วเนี่ยแป้งข้างนอกดูบางมากและนี่ฮารุกำลังโรยกระเทียมเจียวเข้าไปอยู่นะครับผม โอ้โห โอ้โหสาคู
ขูด
รสขูด
ขูด
รสขูด สาคูไส้หมูแม่สะอิ้งเปิดมาแล้วเนี่ยก็คือ
30
3-40 ปี
นี่นะเม็ดเท่าหัวนม
แต่ถ้าหัวนมจ๋าก็ประมาณนี้
แป้งอร่อย
ขอชิม
ไส้แบบไส้หนักๆเลยเอางี้อะ
ฮะเหรอ
หนักๆเลย
ไหนชิมก่อน
แต่แป้งเขาหนูชอบแป้งข้างนอกมันเหนียว มันหนุบ
อร่อยมาก ไส้ข้างใน มีความหวานเค็ม หอมมาก
คือหนูเข้าใจแล้วพอมันเม็ดเล็กมันกินเพลิน
เพลินมาก
แป้งคือมันก็ฟูมากเด็ดมาก
อันนี้ไม่รู้จะให้อะไรยกเว้นคำว่า
เด็ด
นี่นะครับคือบะหมี่รุ่งเรืองนะคือแกทำบะหมี่นะแกนวดบะหมี่มา50 กว่าปีแล้วอะ
เฮียเป็นพ่อค้าบะหมี่คนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มีความอินกับเวลาเล่าเรื่องกับมาวิธีในการทำมาก
คือเอางี้ดีกว่า
เฮียใส่ใจสุดๆอะ
แกขายบะหมี่ไม่ได้เพราะเงินอย่างเดียวอะแกขายเพราะแกรักบะหมี่
ให้ดูบะหมี่ก่อน
อันนี้ ของพวกเราเนี่ยของผมสั่งเป็นหมูกรอบฮารุสั่งเป็นหมูแดงราคาอยู่ที่กล่องละ55 บาท
แต่เส้นบะหมี่เขามันไม่ได้เล็กมากขนาดนั้น
ไม่ได้เล็กมากเป็นบะหมี่แบบฮกเกี้ยนเหรอแกบอก
หมี่ฮกเกี้ยน
หมี่ฮกเกี้ยน
อุ้ยหอมมาก พี่กาย
หอมมากบะหมี่สดแบบหอม
อยากเอาหน้าเข้าไปซุกแบบ
คือบะหมี่ขนมเหรอคือบะหมี่ขนมเหรอ
เนี้ย
จริงแต่หอมจริง
หอมมาก กินละ
โหแกให้เยอะนี่เนี่ยสำหรับ55 บาทอะ
โอ้ my god
อะไร รู้สึก รู้สึกถึงมือเฮียเข้าไปอยู่ในเส้นบะหมี่ มัน
ไข่แบบมัน
ไข่เป็ด
ฉ่ำมากอยู่ในปากมันอธิบายไม่ถูกมันคือรสอะไรอ่ะมันแบบ
ขอชิมบ้างขอชิม
หอมมาก โอ้ my lord อร่อยมาก พี่กาย กลิ่นไข่หอมนุ่มรสชาติแบบอยู่ใน ปากอ่ะ
มันมีความคาวของไข่เป็ด มันทำให้ชูรสของแป้งขึ้นมาบะหมี่
เกี๊ยว
เอาจริงๆป่ะ ไม่ต้องปรุงหาเลยไม่ต้องปรุงอะไรเลย
เกี๊ยวอร่อยมาก
กินบะหมี่เพียวๆก็พอแล้วอ่ะ
อยากกินเกี๊ยว
เกี๊ยวเหรอ
หนูเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าเอาเส้นกับเกี๊ยวไปเป็นพื้นฐาน หมูแดง หมูกรอบ
เป็นท็อปปิ้งเฉยๆ
เป็ดทุกอย่างคือท็อปปิ้งเพราะตัวชูโรงของเขาจริงๆมันคือ บะหมี่เส้นบะหมี่กับเกี๊ยว
ใช่เลยอะเอาหมูกรอบ
อร่อย มาก
หมูกรอบนะหมูกรอบ
หมูแดงเมื่อกี้หนูกินละ หวานหวานอร่อย
หมูกรอบอร่อยมาก
อร่อยมากชื่ออะไรนะจะพูดให้อีกรอบหนึ่งเฮีย
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
รุ่งเรืองสุดยอดบะหมี่ฮกเกี้ยนเด็ด เด็ด เด็ดแบบเด็ด นี่หนูพี่ไม่กล้ากินเยอะแล้วพี่อยากให้ทุกคนได้กินจริงๆ
หนูจะเริ่มแบบไหน
มา แบบนี้แบบหวานไม่เคยกินเลยในชีวิต
ใช่ไหม
มันทำมาจากอะไรก่อน
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
กล้วยมะพร้าว
อร่อย แล้วแบบไส้เป็ดด้วยอ่ะ มันนุ่มๆอ่ะมันนุ่มๆแล้วถั่วเหลืองมันล้นๆอ่ะ
อร่อย น้ำตาลคือมันมีความกลิ่นงา
เขาใส่เหมือนงา
เพราะว่าไอ้แป้งที่เรากินเข้าไปอ่ะมันนุ่มๆมันนุ่มๆแล้วกรอบๆมะพร้าวอ่ะมันมีเส้นมะพร้าวอ่ะ
นุ่ม นุ่มเหนียวเหนียว หอม
เฮ้ยอร่อยนะกินเพลินๆอร่อย
อืม
พอแบบหวานอันนี้เด็ด
อันเนี้ย
เค็มราดกะทิเอา
ตะเกีย ถึงกับต้องโทรไปหาแม่เลยนะว่า มันกินยังไง มันกินยังไงอันเนี้ยคือโรยน้ำตาลแต่อันเนี้ยคือโรยกะทิ
โรยกะทิเขาบอกอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม
อันนี้มีกุ้ง
เหมือนขนมเบื้องไส้เค็มไหม
เหมือนเป๊ะมันอร่อยตรงไหนรู้ไหมอันเนี้ยอร่อยตรงที่แป้งมันเหนียว
กลิ่นแบบนมเบื้องอ่ะ
นมเบื้องเลย อร่อยว่ะ คำแรกจะแปลกๆหน่อยแต่ดูโอ้ข้างใน
รสชาติเหมือน
ดูข้างใน
รสชาติเหมือนขนมเบื้องไส้เค็มเลย
เลย
แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเพราะว่าเราไปเจอไอ้ แป้งข้างล่างที่มันนุ่มๆอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยแปลกมากแต่หนูยังชอบไส้หวานมากกว่า อร่อยเด็ด ลองอันนี้ไหม
ขนมเหนียว
ขนมเหนียวไม่เคยกินเหมือนกัน
อร่อยมาก
อร่อยมากขอลองขนมเหนียวบ้าง
อันเนี้ยมันเป็นเหมือนน้ำตาลแต่น่าจะเป็นน้ำตาลแบบเหมือนน้ำตาลปี๊บเอามาทำเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอะแต่ที่เขาให้เอามาโรยข้างบนมันคือข้าวเว้ยทุกคน
ข้าวพอง
อันนี้คือข้าวสวยที่เอาไปคั่วเป็นข้าวคั่วแล้วเชื่อไหม
แล้วยังไง
เวลาเคี้ยวไปมันจะกรอบกรอบกรอบ นี่นะฮะ ฟันแตกหรือเปล่าฟันแตกหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อย
ขนมเหนียว ขนมเหนียว
มันเหมือนแป้งเดียวกันไหม
แป้งเดียวกัน เดี๋ยวนี้เป็นหนาๆไม่มีไส้อะไรเลยรสชาติมันจะมาจากอันนี้ล้วนๆ
โอ้โหพระเจ้าเหนียวมาก จิ้มเป็นข้าวเหนียวมันเลย
ส่วนตัวแล้วไม่ชอบ มันหวานเกินไปอ่ะ
มันควรรสชาติยังไงอ่ะมัน
มันไม่เคยกินอ่ะ
อันเนี้ยมันจืด
แล้วอันเนี้ยจืดไปเลย
แต่มีความกรอบของมะพร้าวจะจืดไปเลยนะ
จืดไปเลยแต่อันเนี้ยคือหวานไปเลยพอมันมาเจอกันมันไม่ได้ทำให้ทุกอย่าง
มันไม่มีรสอื่นเลยไง
มันไม่ได้หวานน้อยลงและจืดน้อยลง
ขนมเหนียวหนูว่าไม่ชอบเอางี้ดีกว่าไม่ชอบ
คือไม่รู้จะเอาไปเทียบกับอะไรนะ
อาจจะไม่เข้าใจว่ามันควรจะเป็นยังไงเพราะไม่เคยกินแต่รู้แค่ว่าไม่ชอบ
ยังไม่ชอบ
อันนี้ให้ดอยนะ ให้ดอยเพราะว่าความชอบส่วนตัวจะไม่ใช่แต่อีกสองอันเนี้ย โดยเฉพาะอี แปบหวานเนี่ย แปบหวานนี่คือดีมากเด็ด แม่สมจิต
อร่อยเด็ด
5ร้านของเราวันนี้แบบทุรักทุเลบอกเลยแล้วฝนน่ะมาหยุดทำไมตอนนี้หยุดทำไม
ยังไม่หยุด
ยังไม่ได้หยุดนะพี่
แต่เมื่อกี้มันหนักกว่านี้ ซึ่งบอกเลยว่าแต่คุ้มค่านะมีร้านไหนที่ดอยไหม
ไม่มี
จะไม่มีร้านดอยเลยนะ
ไม่มีร้านดอยมีแค่เมนูที่เราชอบน้อย
ก็คืออันนี้
ก็คือ
แต่อร่อยมากคุ้มค่ากับการเปียกฝนแล้วก็แบบอะไรต่างๆขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยเราทำมาแบบหลาย EP มากหลายย่านมากถ้าอยากให้เราไปย่านไหนที่เราไม่เคยไปเนี่ยบอกเลยหรือว่าย่านเดิมที่เคยไปแต่รีวิวยังไม่ครบเนี่ยก็บอกได้
ว่าอยากให้ไปซ้ำแต่รีวิวร้านไหนเนาะ
ได้เลยจ้ะขอบคุณมากนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบาย